แม่เอาอยู่ปะเนี่ย
อืม
เอา
เอาเอาดีก็งัดเนาะ
อ้าวตายแล้วสู้ไปเคาะโลงกูก็บ่ได้กินได้ล่ะ
<laughs>
เฮ้ย
กินดีมาพับได้อีหยังมา
แล้วนะนะมาสิ
เอามึงมามาบ้านดูแท้อ่อยมึงเงือดแท้บาทเนี่ย
เอานี่มาเอานี่ มาหมดแล้วมาทุกเดือนก็ได้ตัว
<laughs> แม่นหยังนั่นน่ะข้าวกำติ
กำกับมัมแซ่บแซ่บด้วยเนี่ย
เออ
อุ้ยมามาไป
มัม
โอ้ย
ให้นาตีไป
มัมกันสุกอีอีตีกินข้าวกับอีหยังเนี่ย
ไม่ชอบ
ขัวลาบ
อืม
ขัวลาบว่า
ขัวลาบเออขัวใครอยู่เอานั่นน้ำอันนึงเอาไป
เดี๋ยวดูดีละตั้งไปถึงนี่
เป็นสองอันนั่นน่ะ อ๋อคุณ
ขนมอ่ะ
แม่ประพรบ่กินติคือบ่เอาให้แม่ประพรนะลูก
ป้าพรเหรอวะ
เออตัวตัวนี้ให้แม่นานางอันนึงเออ
เอาไปหาหลักกับคุณแก
อันนี้โรตีกรอบ
เอาวะ
แม่ส้นห่อให้แม่ส้นน้ำว่าสิบอกว่าถามแม่ส้นอยู่แม่ส้นกูบ่มีปาก
อยากกิน แล้วนอนต้องหันเจ้ากะนอนเป็นแงงเนาะ
แม่ว่ากูว่ามีปากเลย
อืม
ต้องหันเจ้ากะนอนเป็นแงงอยู่
ว่า มาหอดตัวเห็นก่อนนี่
มันลุกจังน้อยจังกินก็ได้ดอก
ตีสาม
ตีสามออกเที่ยงคืนฮอดตีสาม
ส่วนมันน่ารักเลยล่ะ
จอดปั๊มสองเที่ยกูว่าโอ้ยจะแม่นพากูบินมาคักเนอกกูวาง
ว่าสิ
มึงไปเฮ็ดเอาจังไดมึง
เสีย สี
เขาเฮ็ดเต็มเฟซเลย
อืมน่ารัก
มันเป็นเทนแม่
อืม
เทรนน่ะคือว่าคนเล่นเบิดเลยเข้าใจป่ะเอาพระท่านได้กดบันทึกได้หนึ่งนะโทรศัพท์น้องออยบอกว่าเออ
อืม เออ เอาเอาเฮ็ดติล่ะอันใดอันนี้ติเออเอา
ค่ะ
อืมเอาเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอฟซีกินแหน่เอิ้นเอฟซีกินอันนี้แหน่
ทำความสะอาดจังหวะนี่บ่ทันได้แล้วที่เดียว
มาค่ะกินของว่างโรตีสายไหมย้ายหิวไปอยุธยามาค่ะ
กินยัง โอ้วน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 ไอ้ส้นได้บัดเนี่ยโอ้คนละมุมคนละแก่พุ่นพุ่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพุ่นอันนี้แม่นแม่ประพรนั่นได้เวลาพักผ่อนนอนอันนั้นแม่นลูกแม่นลูกเขยสะแมมาได้อเนี่ยลูกเขยลาผัวอีสีนี่สะแมเรามาแท้ๆเลยเนี่ยพุ่นพุ่นอ๋อแล้วลูกขึ้นสวัสดีอยู่แม่
นอนแล้วได้แม่เด้อ
มาบ่ได้ก็ลุกขึ้นสวัสดีได้อยู่เออ
นิ้ววางเจละนางแม่ได้แม่แล้วล่ะคือว่ามันไม่กลัวเนี่ย
อืม
ไปทิ้งของไปทิ้งของ
ยักแล้วพะนาว่าปฏิว่า
ตูคอยโอนอัวซัวสนามกันจังซี่ล่ะโซเลนเห็นรูป
มึงได้ไปขายบ่ละน้อย
ฮะ
มึงได้ไปขายให้เขาบ่ล่ะ
ตายแล้วค่อยมาเอาถึงกินเลย
เขาก็ขายแล้วเขาไม่ได้เอาไม้เขากลัวนะ
คนจะอยากจะบอกว่า
เฮ็ดให้อีแม่นะนางอืมเฮ็ดโรตีสายไหม
ไปตายได้ละเนี่ยเขามีกิจการเจ้าก็ฉันหูที่ว่าเขามีกิจการ
เอามาขายให้ตูน้ำก็ได้คันบ่ให้ตูกินน่ะสิ
เมื่อไรอยากเขาจะมาบอกซะ
<laughs> นี่ล่ะแม่น้อยได้แมงบ่มันถามอยู่
เริ่มกินเป็นบ่
กินเป็น
เอ้ยหนามากกว่าไปซื้อปลาดุกมาให้มันลาบ
นี่แหละอีอ้อยนี่แหละอีอ้อยว่านะนางได้แมงบ่แม่มันว่าอยู่
มันอยากลาบปลาดุกอันนั้นนั่งลาบให้กินกัน
อืมอยากลาบปลาดุกอีอ้อย
มึงอยากแมวสั่น
เออเฮ็ดโรตีสายไหมโรตี
มันเป็นสไตล์มึงได้อ่อยลาบปลาดุก
อันนี้ <laughs> นี่แหละจะโอนอัวซัวสนาม
คือมันมักอาหารบ้านๆเยอะล่ะ
แมนอยู่
เอา
อืมอ่ะอ้าวอายุมันขวัญยืนกินได้ทุกอย่างนะคะ
แม่มันโลด
อืม
เอาทุกกัด
อืม
คาดเอาแตะเบือ
อืม
น้ำเบือวันวันนี้น่ะ
ตุดไปขอสาวอ่ะ
ว่าแล้วอีด่วนอีสีมันว่าเพิ่นคือขัดเอาแต่คนนายก็คือขัดเออ
บัดนี้ หมอกล้าวางสิล่ะแม่แม่เหยือเพิ่นคือได้นุ่งสุดคือกันแต่ว่าซั่นว่าโอ๊ยแม่ว่าสิแม่ว่าสิซื้อแม่ย่านแม่เป็นอันเชยแม่เลยบ่เอาหัว
เขาซื้ออยู่ประตูน้ำ เขาไปประตูน้ำมางานเขาเนี่ยเขาไปประตู
เอาอีตู้มันก็พ้นอยู่ดอก
ซื้ออยู่ว่า เอออีสีสวยสวยนั่นก็สวยมันมีแอวมีหยังอืมกินได้จ้ะ
สวย อีด่วนก็สวยจนบ่อ้วน
ไว้
เห็นบ่
อืม สไตล์ไผสไตล์มันล่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง